ระวัง เจ็ด วันข้างหน้า อากาศแปรปรวน ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาพบกับพยากรณ์อากาศในอีก เจ็ด วันข้างหน้า กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ มีหลายคนถึงกับน้อยอกน้อยใจว่าทำไมฝนไม่มาตกแถวบ้านเขาบ้างเลย แต่ก็มีหลายท่านที่บอกว่าดีแล้วที่ฝนไม่มาตก เนื่องจากหลายพื้นที่ถูกพายุฤดูร้อนเข้าโจมตี มีลมกระโชกแรง และบางพื้นที่มีลูกเห็บตกด้วย ก็ทำให้ทรัพย์สินรวมไปถึงผลผลิตทางการเกษตรเสียหายหลายพื้นที่ ตามที่เห็นข่าวกันในทีวี รวมไปถึงสื่อสังคมโซเชียล หลายช่องได้รายงานถึงความรุนแรงของพายุฤดูร้อนในครั้งนี้ และในอีก เจ็ด วันข้างหน้า จะมีฝนบ้างไหม จะมีพื้นที่ไหนจะเจอกับพายุฤดูร้อนบ้าง หรือจะพบกับอากาศที่ร้อนและแห้งแล้ง ตามไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา กดถูกใจ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับพยากรณ์อากาศใน เจ็ด วันข้างหน้า เริ่มกันที่ช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิลดลง ซึ่งจะช่วยคลายความร้อนลงได้ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคม ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง กับมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังอ่อนลง ทำให้ภาคใต้มีฝนลดลง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลง สำหรับในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรง โดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างและทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร โดยพยากรณ์อากาศในภาคเหนือ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม มีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคม อากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มีนาคม มีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคม อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มีนาคม มีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคม อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มีนาคม มีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคม อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มีนาคม มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ลมตะวันออกความเร็ว ส สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคม มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มีนาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคม มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มีนาคม มีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคม อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากพยากรณ์อากาศในอีก เจ็ด วันข้างหน้าจะเห็นได้ว่า บริเวณประเทศไทยตอนบน ในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มีนาคม มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุม จึงทำให้อุณหภูมิลดลง ทุกท่านจะรู้สึกอากาศเย็นสบายมากขึ้น ไม่ร้อนเหมือนเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ต่อจากนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคม อากาศจะร้อนอย่างต่อเนื่อง และจะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวนเอาไว้ด้วยค่ะ และในส่วนของพ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มีนาคม จะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ รวมถึงมีลมกระโชกแรง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่โดยประมาณ และในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคม ฝนจะลดลง ซึ่งจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ ก็ขอเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านในภาคใต้ เตรียมพร้อมรับมือในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึง ยี่สิบสี่ มีนาคมไว้ด้วยนะคะ เนื่องจากอาจจะมีบางช่วงหรือบางพื้นที่ที่ถูกลมกระโชกแรง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ควรระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ